สวัสดีผู้ฟังทุกท่านค่ะ Far Near มีเรื่องใหม่มาให้ฟังกันอีกเรื่องนะคะ เรื่องหัตถ์เทวะธิดาพญายม ชายายอดรักทรราชไร้ใจ เป็นนิยายแนว Action Drama Fantasy ค่ะ และเรื่องนี้ก็เป็นนิยายแปลด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้แปล คุณน้องหญิงน้อย ที่แปลนิยายสนุกๆให้พวกเราได้ฟังได้อ่าน และอนุญาตให้เผยแพร่นิยายเรื่องนี้บน YouTube ได้ หากผู้ฟังท่านใดอยากอ่านนิยายเรื่องนี้ สามารถเข้าไปอ่านได้ตามลิงก์ที่แปะไว้ใต้คลิปเลยนะคะ บทนำ ในงานประมูลครั้งมโหฬารแห่งหอรื่นรม สาวน้อยเครื่องอุ่นเตียงชั้นยอดได้ถูกเสนอราคาชนิดสูงเสียดฟ้า ท่ามกลางความหื่นกระหายต่อสู้ ยื้อแย่งราคากันอย่างบ้าคลั่งนั้น ดรุณีน้อยเปิดเปลือกตามองผ่านลูกกรงขังสีทอง กระแสอันเย็นยะเยียบจับทรวงที่แผ่ซ่านออกมาจากผิวกาย บ่งบอกได้ว่า ยามนี้นางไร้สิ้นซึ่งความหวาดกลัวอีกต่อไป เมื่อนางคือสุดยอดมือสังหารเกียรติยศระดับเหรียญทองแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้ข้ามผ่านมิติเวลามาสู่ร่าง คุณหนูสาม หน้าหลานเกอซี แห่งตระกูลแพทย์ผู้ปรุงโอสถอันลือลั่น นางผู้ไม่มีอะไรดี นางผู้ถูกกลั่นแกล้งสารพัด นางคือผู้ที่ไร้สิ้นกระแสปราณแห่งพลัง จึงมิอาจโคจรฝึกฝนพลังปราณเยี่ยงผู้อื่นได้เช่นนั้นละหรือ จะต้องเกรงไปใหญ่ ในเมื่อนางคือยอดหมออัจฉริยะสวรรค์บันดาล แค่อาการจิ๊บจ้อยเพียงเท่านี้ ไม่คารนามือหรอก บิดาไม่เอ็นดูข้า มารดาไม่รักข้า ทุกคนล้วนข่มเหงเหยียบย่ำข้ากระนั้นหรือ ฮึม เมื่อนางคือผู้ครอบครองมิติเวทและสัตว์เวทที่แข็งแกร่งอย่างไร้ผู้เทียบเทียม เช่นนี้แล้ว ยายนางต้องแสร้งทำตนเป็นคุณหนูลูกแหง่ในสกุลหน้าหลานอีกเล่า ใบหน้าที่แสนอัปลักษณ์ ร่างกายที่ผ่ายผอมแลดูอมโลกนั้น หาได้มีผู้ใดต้องการมันใช่ไหม เพียงชั่วพริบตา นางจะกระชากหน้ากากเดิมเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ที่ทำให้บุรุษรูปงามเป็นโหลโหล ต้องคอยเฝ้าล้อมหน้าล้อมหลังหากแต่บุรุษจอมเผด็จการผู้นั้น กลับยังตามตื้อกันไม่เลิกไม่รา ตั้งแต่งานประมูลเมื่อคราก่อน ผู้ใดบอกว่าชีวิตของข้าต้องขึ้นอยู่กับเจ้ากัน ชีวิตของข้าย่อมต้องเป็นของข้า ข้าจะไม่ยอมให้ผู้ใดมากำหนดชีวิตของข้าได้ บุรุษนิรนามกล่าว เช่นนั้นชีวิตของข้าก็เป็นของเจ้า แล้วแต่เจ้าจะบัญชาให้เป็นไปดีไหม ก่อนที่เราจะอ่านนิยายเรื่องนี้ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกำลังปราณในนิยายเรื่องนี้กันก่อนนะคะ ลำดับขั้นแห่งการฝึกฝนพลังปราณอันต้องอาศัยผู้ที่มีรากฐานแห่งพลัง อันเนื่องด้วยกระแสจิตวิญญาณเท่านั้น จึงจะสามารถควบคุมโคจรพลังปราณในกายได้ ไล่เรียงลงไปตามลำดับขั้น จากขั้นพื้นฐานไปขั้นสูงสุดมีทั้งหมด เก้า ขั้น โดยกำลังปราณแต่ละขั้นมี สิบ ระดับ กำลังปราณขั้นที่หนึ่ง เมล็ดพันธุ์บ่มเพาะ กำลังปราณขั้นที่สอง ปฐมภูมิโลกัน กำลังปราณขั้นที่สาม พลิกผันอเวจี กำลังปราณขั้นที่สี่ ปฐพีสถานสะเทือน กำลังปราณขั้นที่ห้า ย้ายเคลื่อนจิตวิญญาณ กำลังปราณขั้นที่หก เปิดม่านฟ้าดิน กำลังปราณขั้นที่เจ็ด ทะลวงสิ้นโลกสาม กำลังปราณขั้นที่แปด ก้าวข้ามศูนยภพ กำลังปราณขั้นที่เก้า สยบทั้งจักรวาล